ฝนเมื่อยังควันไม่จักเมื่อจากยังแม่นถามว่าใจว่าแค่ถึงคือเขาคนเราต้องดูรู้ได้ความทรมานนี่คือการรอคอยพี่นี่จากน้องไปถึงไกลก็น้องสักหน่อยคิดบ้างนะคนหลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนรอ ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักสาวได้คิดไว้ใจสังหรณ์ยิ่งคนนั้นเขาพลายังนอนเขาอาวรรอเล่าดังไฟเผาสวงห่วงปังนะคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขามากอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักล้นสวงห่วงเขาบา เซ เป็นปีเป็นเราห้อยท่าเอ้าเป็นปีเป็นแต่เราห้อยท่าคำสัญญายังย้ำของเก่าคนเอาเอารอบเราก็ไอตาใส่น้องว่าเล็กแค่วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกต้องตรงสวยยามสู้มือ เห็น ไอ้บอกคือได้เห็นละอาย ได้เห็นอาย เธอคือฆาตกรค่ะ ข้าวขึ้นราสัญญาก็ผ่านสิ้นลาไปเกือบสิ้นใจเพราะเขาหนึ่งนายตัวเรา ทำใครเชื่อคนเคยเป็นเพื่อนเจ้าต้นรักต้นเก่าสองเราที่บัวพวนดินพี่ปล่อยให้ต้นรักตายหรือไม่ก็ให้ดวงกินต้องนั่งน้ำตารินข้าวไม่อยากกินอดตายก็เพราะพี่ชายแน่นอน สิ้นชีพลงไปวันใดก็จะได้ไว้เธอคือขาดตะกอน เธอทำเจ็บช้ำเท่าไรห่วงคนใหม่ฉันขอวิงวอนบอกว่าทนไม่ไหวเห็นที่ไรหัวใจไหวอ่อนและอย่างตะเล็งงิงอนจังสะหอนเอาอีไอดีเป็นจังซี่บ่ไหวอีหลีเอเลกระถึกเคยแดนยำซ่อมพอได้ยิงขอรอพี่บ่มีพี่เอ้ยพี่ขันบ่อยากให้แตนหันแม่นแฟนเป่าอะไรทั้งน้องเฮาทั้งสองแค่ตกลงไว้แค่สัญญากันนี่มาห่างมายานี่ยังพอหน้าหวานเอ้ยบ่ เศร้า ไม่รักแกหวานอย่าทรมานให้ฉัน เธอ ตาย ไม่มีโรคร้ายอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง ตายเพราะตำใจหลักตั้งได้นะตัวฉันแยกหลักฐานบ่งชัดชี้แจงที่ตัวแจ้งคือเจตนาที่ต้องละมาดอกน้องหาคำว่าจะหวังหาว่ากินเอาให้ จริงตายลงให้ได้ใจร้ายเหม็นแน่นอนขาดตะกอนหัวใจ รำปี สงสารบ่มี เด้อใจ อาย ฟอนกันตาค่ะภาษาฟอนงามๆจ้า เชิญ ความรักและคมมาตอนลมหนาวมองเห็นข้าวพราวสุดเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองลมล่องคอยจ้องมองนาง ให้เขาคงแค้นมีแฟนสุขสมท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้างแต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่กอปะอยากรู้ใจคนเสียสั่งเป็นยัง บ่จำสัญญา ปอดงามๆผู้สาวปอดงามๆ สัญญาอยู่หน้าปีนั่นเอ้าสัญญาอยู่หน้าปีนั่นเฮาคุยกันอยู่ข้างห้องคอยให้สาบานเข้ามาเจอสวยก็ลงคอยขึ้นน้ำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวละพายไปห่างบอกว่าไปละหาบจางเสร็จแล้วสิไว้คืนนอกมาเยือนส้มสอเกี่ยวเข่าดอกร้อยกลางทงเกี่ยวเข่าห้องไอก็ยังบอกคงย่นย่อคู่เบาให้ คิดไปหอดคำคนเลอคมเกี่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลิงลาลอยหน้าลอยตาพาสาวเที่ยวบาทุกคืน อายคงเหลือมสินอสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอซึ้งทนเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนทนเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนหรือมีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว เฮ้ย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  อย่าตัวให้นางคอยฝันจออย่าตัวให้นางคอยฝันจอเกี่ยวเข้าดอรออายกลางทงเกี่ยวเข้าห้องอายก็ยังบอกคงย่นย่อคู่บอกให้เกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาบอดบักหาก็ผสมเขียนแหงน้องไฟสีแสงอยู่ใส่นอ เริ่มห่วงเขาดอ แล้วบอ อาย ขอบคุณมากไม่อยากรักจ้าพิเศษน้องนัดด้วยนะ สารคามสารคาม เชิญ คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา รายงานก็เมื่อไม่นานน้องไปสี่หรอกมาเขาบอกเป็นพัญญาถูกต้องตามใบ ทะเบียน ยังไปหลอกหลายคนฝืนใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมา ไม่เที่ยงแฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยัง โกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกก็น้องมีข้อ มอ เด็กยาสิสูนเด้ออายเรื่องจริงใช้นั่งเว่าบ่แม่นอายมีแฟนยาอยู่สุบานไปพอยาสิตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวฮะในบอกแล้วว่ามีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจะตัวน้องนาเป็นเป็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้วก็สองนั้นเป็นลาแม่ค้าตำส่งเขาอยู่ในคมคำใส่นั่นไงเขาอยู่ในคมคำใส่นั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้า ขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมพลาเซเป็นลูกสาวลูกไม้ถ้าตามมา ของคุณรวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆจะเป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัววุ่นเพราะพ่อคุณแฟนมีมากมาย เฮ้ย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  ขออนุญาตจัดหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ ตามคำขอพี่นายนะคะ ผู้บ่าวขาดแคลนแฟนเขาก็ได้เนาะ จ้า มา ว้าว ขอเสียงผู้บ่าวหน่อยค่ะ คนโสดอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ เยี่ยม อะเดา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  วู้ แฟนเขาช่างนั้นเมาหน้าหานอยู่ยังคืนพากันแตกอยู่เวินวุ่น เที่ยวจับแต่มือนักร้องอันซุ่มโสดโสดมีบอ หล่อๆแบบไรเจ้าของ คันมีสิได้พอจองน้องยังโสดเด้อ แฟนเขาช่างนั้นนั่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 นก็แมนพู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 นก็แมนพอแต่พวกเขาอยู่บ้านปี บ่มีแน่บ่ ผู้บ่าวอยากได้น้ำเขาเต็มที่ แต่ถ้าบ่มีอีหลี อีหยังสิเกิดก็เชิญ คันผู้บ่าวขาดแค้นเอาแฟนเขาก็ได้พ่อเป็นยากระใสพอได้แก้ขาดแก้เขินนะผู้บ่าวขาดแค้นเอาแฟนเขาก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละปอละเตอปอนเตินนะทั้งพุ่นกับแม่ทั้งพี่กับแม่นแฟนเพิ่นสิเตอเตอเตอแฟนเพิ่นสะบอสะบอน้อง แฟนเขาช่างนั้นคนอยู่บ้านห่วงบ่จ้าขอบอกไว้ก่อนนะแค่ บ่ได้มายั่วยวนเยอะ สดสดมันขาดแคลนก็เลยสแลนแฟนเขาพอได้หยอกเล่นย้ำเงา ไผบอกผู้บ่าวมันขาดแคลน อะยอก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 เฮ้ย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  วู้ นารงซิตี้ขอเสียงหน่อยค่ะ ลุกลุกช่วยกันค่ะลุกช่วยกันลุกขึ้นเต้นช่วยกันค่ะ ท่านผู้บ่าวขาดแค้นเอาแฟนเขาก็ได้เพราะเป็นยากละใส่พอได้แก้ขาดแก้เขินนะผู้บ่าวขาดแค้นเอาแฟนเขาก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละปอละเตอปอละเตนนะทั้งพุ่นกับแม่ทั้งพี่กับแม่นแฟนเพิ่นสิเตอเตอเตอแฟนเพิ่นสะบอสะบอน้อง แฟนเขาช่างนั้นคนอยู่บ้านห่วงบ่จ้าขอบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มายั่วยวนเยอะสดสดมันขาดแคลนก็เลยสแลนแฟนเขา พอได้หยอกเล่นย้ำเงา ไผบอกผู้บ่าวมันขาดแคลนพอได้หยอกเล่นย้ำเงา ไผบอกผู้บ่าวมันขาดแคลน วู้ เย้เย้เย้ ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้ลองซอมบี้อยู่ ขอซอมบี้ดันหนึ่งรอบค่ะ ติดนี้นะคะอีกหลายเพลงเลยเวลาพอพอต้องขอกลับประทานอภัยน้ำแนงกันแล้วกันนะจ๊ะโอกาสหน้าพอกันไหมขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านหน้าเวทีขอบคุณที่ติดตามผลงานน้องนุชนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ รักน้องนุชด้วยนะคะ วู้ เดี๋ยวมีงานจะโพสต์บอกเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ Another head hangs slowly, trying slowly taking. So violence causes silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. Yeah, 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 cry, yeah. We dance sex and devils and devils and niggas. Yeah, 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 cry, yeah. Yeah, yeah, zombie, zombie, zombie. What's in your head? Yeah, zombie, zombie, zombie. Oh. วัยรุ่นอยู่ไหน วัยรุ่นเอ้ย โอ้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  Woo! Another man just making heart is taking away. So violent cause of silence, who are we mistaken? So the same autumn shine, nineteen sixty, yeah, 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 cry, yeah. We are six and devils and devils and niggas, yeah, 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 cry, yeah, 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 zombie, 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 what's in your head? Yeah, zombie, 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 oh, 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 yeah. Just shut up, just shut up, just shut up, just shut up, oh, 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 oh. วันนี้ใคร วันนี้ใครไม่เต้นขอให้แฟนนอกใจค่ะ โอ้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  แถมอีกหนึ่งผลงานเพลงไปถอนคำสาบาน ขอลองกับ อาจารย์ดำนะคะ ขอแบบสามชานะคะสามชาไปถอนคำสาบาน อ่ะ อ่ะ วู้ มีไม้ไหมอ่ะ แล้ว ในทั้งตารางก็ได้นะ โอเค โอเคโซเลอร์ อ้าว เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ สุดท้ายท้ายสุดค่ะส่งท้ายเดี๋ยวผลงานเพลงนี้กันแล้วกันนะคะ ใครที่บอกรักน้องนุชแล้วก็อย่าอย่าลืมคำพูดตัวเองนะคะ สัญญา สัญญา I love you Woo! ผมรักคุณนะรุ่งซิตี้ผมรักคุณ ผมรักคุณเพื่อนสาวทุกคน โอเค
มื้อเศร้าบ้านเฮาสิมีงานงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปางตาสิแต่งงานแล้ว
ให้จะลืมเขาเดินน้องสาวบ้านเจ้าเบาเขากลางเต็นท์แล้วคนถึกสองแซวแซวและโทรมา บอก เฮามันทุกข์บ่ พี่ เพราะใจย่ำยีหัวใจทุ่มเทเขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดีมองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวกับหัวใจคนจริง ใจ
ให้เหตุใจ
ใครไม่เต้นขอให้แฟนทิ้งค่ะ
สาลาคงตานอนให้ลามอย่าคิดหอดภาพเขาจำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟ้าผ่อน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไปสวรรค์ ให้เขาได้เพื่อได้ฝัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมาน้องจังบ่ได้เคียงบ่ากา มือเศร้าตอนเขานั้นป้อนเคยฝากให้ไปสิมหกเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสา บาน อ่ะอ่ะอ่ะ ขอเสียงคนที่มีรักเดียวใจเดียวหน่อยค่ะ จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะ ช่วยกันดังๆหน่อยแล้ว
ให้เหตุใจสาลาคงตานอนให้ลามอย่าคิดหอดภาพเขาจำ
อ่ะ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 
พาขวัญ ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไปสวรรค์ ให้เขาได้เพื่อได้ฝัน กันสา ว้าว
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมาน้องจังบ่ได้เคียงบ่ากาม มือเศร้าตอนเขานัดป้อนไข่ปากไอไปซิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขา เบาเบาไปถอนคำสา บานซอยบอกเขา
เขาเบา
เบา เบาไปถอนคำสา บาน รักกันต้องรักจริงรักไม่จริงคุณจะรักทำไม รักกันคุณก็ต้องจริงใจจะรักทำไมถ้าคุณรักไม่จริงค่ะ ผู้ฟังเอ๋ยบ่อยากไก่และหนาเวลาพันมาลัยบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นพะตามาไก่คอยไก่แต่หนาหัวไห้ดอกหน้าสวนไก่คอยไก่แต่ม้วนมูหน้าดอกกับเราส่วนว่าจะเจ้าสองคนเฮาอย่าได้ห่างต่างคนอยู่ต่างบ้านพวกบ่อย่าต่างกันไกลมือนี้มือไม่สิมาหาขั้นมันมีเวลาสี่แวมาหาเจ้าให้ฮอบแพ้กันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมยาสุเพแตกมางคือน้ำถึกข้าวเหนียวผิดพลาดประการใดบ่ถึกอกบ่ถึกใจขอน้อมเราไปแต่เพียงผู้เดียวปทุมทองสมสุข หน้าแก่มิวสิกอุบลสายันเศร้า ไอ ที เอ็ม พร้อมด้วยเดี๋ยวหน้าหางเครื่องพร้อมด้วย หมอลำผู้ไส้ อะไรนะคะ แสวงหน่อยรักผลนะคะอำลาพระจากพี่น้องวันเพียงสนีขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ